หามฝาแฝดพี่น้องส่งโรงพยาบาลด่วนหลังกินของเซ่นไหว้ศาลเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.บ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับแจ้งจากครูโรงเรียนวัดโพธิ์ทองว่ามีเด็กนักเรียนชายอายุ 12 ปีชั้นป.6 นอนหมดสติน้ำลายฟูมปากอยู่ภายในโดมของโรงเรียนยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรซึ่งหน่วยกู้ชีพไปถึงก็พบเด็กชายวัย 12 ปีนอนน้ำลายฟูมปากอยู่ภายในโดมของโรงเรียนไม่ตอบสนองแต่อาเจียนตลอดเวลานอกจากนี้ยังพบว่าเด็กชายอีกรายหนึ่งอายุ 12 ปีมีอาการซึมเล็กน้อยทราบต่อมาว่าทั้งสองคนนั้นเป็นฝาแฝดกันคนที่น้ำลายฟูมปากเป็นแฝดผู้พี่หน่วยกู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน นายธงชัยกล้าวกลางอายุ 60 ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพบอกว่าตรวจสอบสภาพเด็กครั้งแรกเพราะว่ามีอาการน้ำลายฟูมปากออกมาแต่รู้สึกตัวดีสอบถามเบื้องต้นบอกว่ากินเหล้าขาวที่ชาวบ้านเอามาเซ่นไหว้ในศาลปู่ตาในโรงเรียนจึงพยายามเอามือตบตามลำตัวเพื่อให้ได้สติเมื่อถามว่ากินทำไมเด็กตอบว่าเพื่อนบังคับให้กินก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการล่าสุด 18 นาฬิกาเด็กอาการยังสาหัสอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์สอบถามเด็กชายเอเพื่อน1ใน7ที่มาด้วยกันเล่าว่าเห็น2คนเป็นฝาแฝดกันเดินเข้าไปในศาลปู่ตาแล้วก็หยิบแอปเปิลกินจากนั้นได้เอาเหล้าขาวที่วางอยู่ใกล้กันนั้นเอามาดื่มทั้งสองคนแต่พวกตนไม่กล้าได้แต่มองไม่นานแฝดพี่ก็มีอาการอารมณ์ดีเล่นกับเพื่อนสนุกสนานดีเพียงไม่กี่นาทีรู้สึกว่าควบคุมสติตัวเองไม่ได้กลายมาเป็นไล่ต่อยเพื่อนที่มาด้วยกันจากนั้นได้เดินไปที่โดมของโรงเรียนก่อนที่จะนอนฟุบลงพวกตนจึงรีบไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนางสมใจอายุ 39 ปีแม่เด็กเล่าว่าปกติลูกจะไปเล่นที่โรงเรียนเป็นประจำแต่ไม่รู้ว่าไปกินของเซ่นไหว้ที่ชาวบ้านเอาไปเซ่นได้อย่างไรส่วนตัวคาดว่าลูกอาจจะอยากลองเพราะเห็นผู้ใหญ่ดื่มให้เห็นเป็นประจำ